ชีวิตหลังแต่งกลัวเมียแค่ไหนดูได้จากแคปชั่น เสี่ยโบ๊ทพราวฟ้าเผยโมเมนต์ชีวิตหลังแต่งงาน เรียกได้ว่ารักภรรยาหลงภรรยาขั้นสุดเลยล่ะค่ะสำหรับเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดี โปรโมเตอร์มวย และเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดี เพราะหลังจากที่แต่งงานกับนักแสดงสาวพราวฟ้าการัญชิดา ที่เคยรับบทมาลาจากละครกงกรรม ทางช่องสามก็มีโมเมนต์ความหวานและภาพความน่ารักของภรรยาออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด จนหลายคนแห่แซวเลยว่านี่ ไอ จี ของใครกันแน่ ล่าสุดเสี่ยโบ๊ทก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความหวานอีกครั้ง ซึ่งเป็นภาพที่คุณภรรยาแต่งให้และส่งให้ลงเองด้วย โดยได้ออกมาโพสต์เลยว่าเลื่อน ไอ จี ของผมไม่ต้องสงสัยนะ คนแต่งรูปคือภรรยาผมเอง แล้วแต่เขาจะส่งรูปอะไรมาให้ลง เพราะลงเองก็จะโดนบ่นว่า ไอ จี พี่รกไปหมดละ Happy Valentine ย้อนหลังนะครับทุกคน งานนี้แฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะหลังจากที่แต่งงานแล้วก็ตามใจคุณภรรยาสุดๆ แหมแววกลัวภรรยามาแต่ไกลเลยนะคะเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิง ที่หลายคนชื่นชอบมาก เพราะมักจะมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอด